ดาวคู่ศัตรู คำกรอนของดาวพระเคราะห์คู่ที่เป็นคู่ศัตรูกันนะครับ อาทิตย์ผิดกับอังคาร พุธอันธพาลรังควานราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับครูเป็นอริแก่กัน นะครับ จากคำกรนี้นะครับ ก็บรรทัดแรกเนี่ยก็คืออาทิตย์ผิดกับอังคารเนี่ยก็คืออาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งกับเลขอังคารก็คือเลขสามนะครับ ก็คือเป็นคู่ศัตรูคู่แรกก็จะได้เป็นหนึ่งกับสามนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนั่นเอง จะเป็นคู่ที่ เหมือนกับว่า มี เจอกันก็ทะเลาะกัน หรือเดินไปแล้วก็จะต้องเตะนู่นชนนี่ หรืออุบัติเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆตามเรื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นอุบัติอุบัติเหตุที่ใหญ่กว่านั้นก็จะเป็นพวก ดาวอังคารกับดาวมฤตยูก็คือสามกับศูนย์หรือศูนย์กับสามนะครับ ส่วน บรรทัดที่สองนะครับ ก็จะเป็นพุธอันธพาลรังควานราหู ตรงนี้ก็จะเป็นพุธก็เลขสี่ราหูก็เลขแปดก็จะเป็นคู่สี่แปด แปดสี่นี่นะครับ ก็จะเป็นคู่ที่เหมือนกับว่า มีปัญหาทะเลาะกันเนื่องเนื่องจากมีปากเสียงกันบ้างนะครับ เพราะเพราะว่าเลขสี่เนี่ยคือการพูดการเจการเจรจาการอะไรหรือมีการหลอกลวงการพูดโกหกกันนะครับ หรือในอีกทางนึงเนี่ยเขาก็บอกว่ามีปัญหาอาจจะถูกหมากัดหมาเห่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามนิทานชาติเวรที่จะพูดถึงได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ศุกร์กับเสาร์เนี่ยก็ศุกร์ก็เป็นดาวหกเสาร์ก็เป็นดาวเจ็ดก็คือคู่หกกับเจ็ด คู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นคู่ตรอมตรมพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกถ้าเกิดว่าในดวงชะตาเนี่ยของใครมีตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหาไม่ค่อยดีในเรื่องความรักเท่าไหร่ เพราะว่าเลขหกก็คือหมายถึงความรักด้วยนะครับ ก็ก็จะมีปัญหาในเรื่องความรักนั่นเองนะครับ เอ่อก็คือที่อยู่ก็อาจจะได้คนที่ไม่ได้รักหรืออยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปนะครับ คู่สุดท้ายละจันทร์กับครูเป็นอริแก่กัน ก็เป็นจันทร์ก็เป็นเลขสองครูก็เป็นเลขห้าก็เป็นคู่สองห้าห้าสองเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ว่าคู่ขัดแย้งกันน้อยที่สุดเพราะเป็นขัดแย้งในลักษณะเหมือนคนในครอบครัวก็คือว่าห้าเนี่ยเป็นดาวพฤหัสเป็นพ่อส่วนสองเนี่ยเป็นดาวจันทร์เป็นลูกสาวนะครับแล้วลูกสาวบางทีอยากจะไปเที่ยวนอกบ้านอะไรบ้างแต่พ่อไม่ให้ไปก็คือเลยมีความแบบขัดแย้งกันบ้างแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุกันเป็นเหมือนก็เป็นสายเลือดกันด้วยเป็นคู่ธาตุด้วยนะครับเป็นคู่ธาตุดิน นะครับ ส่วนถ้าเกิดความหมายโดยรวมของในเรื่องคู่ศัตรูเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ว่า จะทอนกำลังกันหรือหักล้างกันหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับก็แทนแทนที่ถ้าเกิดว่า เอ่อเจอกันแล้วแล้วจะส่งเสริมกันไหมถ้าเป็นคู่ศัตรูกันก็บอกได้เลยว่า นอกจากไม่ส่งเสริมกันแล้วอาจจะมีการทำลายกันในบางบางบางเหตุการณ์นะครับก็ต้องดูประกอบกับ ดาวชะตาดวงอื่นๆด้วยในในเรือนชะตาในดวงชะตานะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบในเรื่องดาว คู่ศัตรูครับผม